ฉลองครบรอบเดบิวต์ในปีที่ 10 ของวงบอยแบนด์ที่เก่งทั้งร้องและเต้นวง Generation ในครั้งนี้ทุกคนได้มาแสดงภาพยนตร์เป็นตัวเอง
อะไรนะเทปคาสเซ็ตเหรอเทปคาสเซ็ตเหรอเทปคาสเซ็ตเหรอเทปคาสเซ็ต
ฟังหน่อยสิ ความฝันของฉันก็คือการถ่ายทอดเพลงของตัวเองให้กับทุกๆคน แล้วดึงให้ทุกๆคนเข้ามาอยู่ภายในโลกของฉันค่ะ
ได้ยินว่าจู่ๆเขาก็หายตัวไปนะครับ
หายตัวไปกันเหรอ
ร้องเพลงของฉันแล้วสินะ
หลังฟังเพลงในเทปของเด็กคนนั้นฮายาโตะก็หายสาบสูญไป
壊して Break away.